ข้าว่า
จันทร์คืน
เราสองคนไม่ควรสร้างความผูกพันกันมากไปกว่านี้
ฟ้า คงลาอ่อนแรงทอแสงแหวงว้าว
ลืมเรื่องอนาคตไปก่อนได้ไหม
คืนเหงามันเศร้ามันซึม
ฉันรู้แค่ว่า
ในสวงจันทร์
ตอนนี้
ครึ่งดวง
คืนนี้
จะรอใคร
วินาทีนี้
จันทร์คืนแรมวับมามี
ฉันอยากให้คุณกอดฉันไว้ให้นานที่สุด
คงดังกับใจฉันที่มีเพียงครึ่งดวง คอยรักที่จะเติมเต็มในสวงโอ้ใจครึ่งดวงเฝ้ารอมานานนาน
แม่บัว
จันทร์เอ้ยจันทร์ที่ลอยเด่นฟ้า จะมีน้ำตา หลั่งมาเหมือนฉันบ้างไหม ความรักมันช่างห่างไกลแสนไกล ไม่รู้วันไหน หัวใจถึงจะเต็มดวง คงมีวันที่จันทร์เจ้าจะเต็มใบ แต่ว่าหัวใจฉันจะมีไหมวันนั้น หรือรักฉันจะเป็นเพียงความฝัน ไม่มีวันนั้น วันที่ใจเต็มดวง
ตื่นแล้วหรือ
ฉันก็ยังไม่อยากตื่นหรอก อยากอยู่แบบนี้อีกสักพัก
ข้าไม่แปลกใจหรอก เจ้าคงเพลีย เมื่อคืน เกิดลมพายุใหญ่ประไลกัน พัดกระพือผงผาง จากล้างโลกา
เมื่อคืนมีพายุเหรอ ฉันไม่เห็นรู้เลย
ใช่ พระสุเมรุ เอนโยกตลอดลั่น สะเทือนท้องคงคาพันวัน มืดอาทิตย์ มิดจันทร์ จลาจล
นี่มันบทอัศจรรย์นี่ทะลึ่ง
ก็ไรกัน ข้าว่าไพเราะดีออก แล้วในยุคของเจ้าล่ะ มีบทอัศจรรย์อะไรบ้าง ลองท่องให้ข้าฟังสิ
ไม่มีหรอก ไม่มีใครเขาบ้าตื่นมาท่องกลอนให้ฟังกันหรอก
แล้วในยุคเจ้า เขาทำอะไรกันหรือ
Good morning ค่ะพี่จัน
เจ้าเรียกข้าว่าอะไรนะ
ถ้าเกิดว่าคุณไม่ชอบให้ฉันเรียกแบบนั้น ฉันไม่เรียกก็ได้
ชอบสิ ข้าชอบได้ยินชื่อของข้า จากปากของเจ้า
โอเค พี่จันพี่จันพี่จัน <laughs>
วันนี้ข้าต้องเข้าวังแน่ เจ้าไปนุ่งผ้า แล้วตามข้าเข้าวังเถิด
ฉันขออยู่ต่ออีกสักคืนสองคืนไม่ได้เหรอจ๊ะ อืม ก็แล้วแต่แล้วกัน ฉันเหลือเวลาอีกไม่ถึง2 เดือน อยากให้ฉันกลับไปที่เรือนเช้าที่ หรือว่าอยู่เรือนนี้ล่ะ
เจ้าคิดจะกินแรงคนอื่นกันนั้นหรือ
กินแรงพี่คนเดียว
ถ้าเช่นนั้น ตามใจเจ้าแล้วกัน
อยากให้เราอยู่ด้วย ก็บอกตรงๆดิ
น้องแดงพี่ช่วยจ้ะมานี่ สำรับมาแป้งร่ำ นี่
แดงพี่พร้าว มาได้ไงเนี่ย
แม่บัว
ข้าก็มาเยี่ยมเองไกล นี่ เมื่อคืนเองกับท่านออกจัน ได้เสียเป็นผัวเมียกันแล้วใช่หรือไม่ ผัวเมียอะไรกันเล่ายังไม่ได้แต่งงานซะหน่อย
จากไม่ให้เรียกว่าเมียได้กระไรครับ โล้สำเภากันทั้งคืน
โลสำเภาคืออะไรหรอ
โลสำเภาน่ะเหรอมันก็คือ นี่ อย่างที่ข้ากับแม่แดงทำกันทั้งคืนก็ไรแล้วแบบนี้
เกยบ้าพูดจาทะลึ่ง
จากว่าไปออกคุณท่านไม่เคยพาแม่หญิงนางไหนขึ้นเรือนเลยนะขอรับ ครั้นตอนคบกับแม่ยี่สุนก็ไม่เคยสักครา
น่ากลัวว่าพ่อแป้งร่ำจักมีมาหญิงคนใหม่ให้รับใช้แล้วกระมัง
ขอรับนายหญิง
แม่หญิงบัว แม่หญิงเจ้าขา มามามาแม่บัว มาทานอาหารเย็นกันเถอะ เราเตรียมสำรับไว้ให้แล้ว
มาเร็ว น่ากินทั้งนั้นเลย นี่ เอ็งกับท่านออกจันได้เป็นผัวเป็นเมียกันแล้ว เอ็งคงไม่กลับยุคของเอ็งกำมัง
ไม่ได้หรอก ยังไงฉันก็ต้องกลับยุคของฉัน
อ้าว เอ็งรู้ทั้งรู้ว่าเอ็งจะต้องกลับไป แต่เอ็งยังปล่อยเนื้อปล่อยตัวให้เขาอีกหรือ
ฉันก็เจ็บปวดเหมือนกัน
บัว ข้าไม่ได้ตั้งใจตำหนิเองดอกนะ แต่ความรักของเองกับท่านออกจันมันเป็นไปไม่ได้ ในเมื่อเองตั้งใจจะจากเขาไปตั้งแต่แรก
ฉันกับพี่จันก็พยายามหักห้ามใจตัวเองแล้ว แต่มันก็ทำไม่ได้ เราสองคน มีเวลาเหลืออยู่เพียงเท่านี้ ฉันก็แค่อยากใช้ทุกวินาทีให้คุ้มค่าที่สุด ไม่ได้หรือไง
แต่บัว หากเองรักท่านออกจันจริง เองต้องตัดไฟตั้งแต่ต้นลม มิเช่นนั้นเขาจะเจ็บปวดไปมากกว่านี้
จันทร์เอ้ยจันทร์ที่ลอยเด่นฟ้า จะมีน้ำตา หลั่งมาเหมือนฉันบ้างไหม